ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมานำเสนอวิธีการ ใส่เจ้า เซี้ยม PVC นะครับ โดยการไม่ต้อง ขึงเอ็นนะครับ ผมจะทำแบบไหน เดี๋ยวดูนะฮะผมจะใช้เป็น ระดับน้ำแทนนะฮะ ต้องมีระดับน้ำครับ อันนี้ไม่ต้องขึงเอ็น นะครับ อันดับแรกเราก็ใส่ปูน ผมใช้เป็นปูนเขียวนะครับ ผสมกับปูนฉาบนะฮะ ทำไมผมถึงไม่ขึงเอ็นท่านผู้ชม เดี๋ยวมาทางนี้นะฮะ มาทางข้างหลังนะจะเห็นว่าอันนี้เป็นเหลี่ยมของประตูนะครับ เหลี่ยมของวงกบประตูคือวงกบประตูนั้น มันได้แนวดิ่งอยู่แล้วนะครับ มันตรงอยู่แล้ว ทีนี้ผมก็ใช้ การ สายตา เล็งด้วยการป้ายปูนนะครับ ให้มันล้นออกไปเหนือของขอบวงกบนะครับ เหนือออกไปนิดนึงนะครับ เพื่อที่ เราเวลาเรากดเซี้ยมใส่มันจะได้พอดีเราหาระดับได้นะอันนี้ก็ไล่ใส่ ปูนไปก่อนนะครับ เป็นปูนเค็ม ก็คือปูนเขียว197เนี่ยนะฮะผสมกับทางด้านปูนฉาบสำเร็จนะครับ บางครั้งผมก็จะใส่เป็น ปูนกาวด้วยนะครับ ก็จะใส่ปูนเขียวเยอะหน่อย ปูนฉาบสำเร็จก็ใส่ประมาณสัก 4-5 ตักของเจ้าตัวเกียงเนี่ยครับ แล้วก็ปั่น ผมไม่ได้ปั่นนะครับ ผมใช้การคน เหนียวๆนะครับ ถ้า ใครที่เคยจับเซี้ยมแล้วจะรู้นะครับ เวลาที่เราคนปูนเนี่ย มันจะแข็งตัว พอมันแข็งพักนึงแล้วเราไปคนอีกทีไปคนอีกทีนึงทีนี้มันจะไม่ค่อยแข็งเลยอยู่ได้นานนะฮะ เดี๋ยวใกล้จะได้ระดับแล้วนะอันนี้ก็ ต้องใช้เขาเรียกว่า ประสบการณ์นะครับ ด้านนี้ผมก็จะฉาบเพียงแค่ประมาณเซนครึ่งประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวก็จะแต่งเอา จะเห็นว่าทางนี้มันเริ่มจะพอแล้วนะครับ มันจะล้นออกมาเยอะแล้ว ผมก็เลยมาแต่งทางนี้นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับใส่เซี้ยมบางที แต่เป็นช่างสมัยโบราณนี่เก่งมากนะครับ ยอมรับเลย ช่างสมัยโบราณนี่เก่ง ที่เขาจับ เซี้ยมสดนะฮะที่เขาจับเซี้ยมสด เราจะใช้เป็นสามเหลี่ยมทาบนะ แบบนั้นโอ้ฝีมือมาก สมัยนี้ก็ยังมีคนทำอยู่นะครับ ผมก็ทำนะครับ แต่ว่า เซี้ยมสำเร็จนี่มันเร็วกว่า ประหยัดเวลา สะดวกนะครับ เส้นหนึ่งก็12 บาท 11-12 บาทประมาณนั้นนะฮะ อันนี้พอผมป้ายเกือบจะเต็มแล้วนะฮะ อันนี้จะไม่ได้มีการตัดคลิปนะฮะก็ให้ดูยาวๆเลยนะครับ ดูตั้งแต่ขั้นตอน ป้ายปูนเลยนะฮะ คราวที่แล้วนี่ ผมทำคลิปไปคลิปนึงแล้วทีนี้ คลิปนั้นนะมันเป็นของ ผมไปถ่ายกับ ทีมงานเขาเป็น แรงงานต่างด้าวนะฮะ คลิปนั้นก็เกือบจะ200,000 วิวแล้วนะฮะ อันนี้ก็มาทำให้ท่านผู้ชมดู ด้วยตนเองนะฮะ ก็รีดนะผมก็จะรีดเส้นอย่างเงี้ย คือแต่งให้มันได้นะ พอได้แนวแล้วนะครับทีนี้ ก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยพระเอกของเรานะครับ ยาว2 เมตรนะครับ ผมก็จะแปะไปเลยค่อยๆแปะฮะ ใกล้ๆหน่อยก็ได้ แปะเข้าไปแล้วทีนี้ถ้าเราไม่มีเอ็นทำยังไงนะฮะ ถ้าเราไม่มีเอ็น นะครับ ต้องมี อย่างน้อยก็ตลับเมตรด้วยก็ดีนะ เรามาเหลี่ยมของแนวตรงของทางด้าน วงกบเลยนะครับ ผมก็จะใช้ระดับน้ำนะครับทาบไปเลย ด้านล่างเนี่ยผมกดให้มันได้แล้วนะครับเนี่ยด้านล่างผมกดให้มันได้กับเหลี่ยมแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะไล่แต่งอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราแนบด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็ไล่กดไป ใช้การทุบระดับน้ำก็ได้นะฮะ ทุบไล่ไป เนี่ยมันจะไม่มีการเพี้ยนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ และทีนี้พอได้ฝั่งนี้แล้วมันจะยังไม่ 100% นะฮะเพราะว่าปูนตัวนี้มันจะแข็งตัวช้าเราก็มาด้านข้างด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราก็ไล่จากข้างล่างขึ้นมานะครับ เราก็กดช่วยนะครับ ทำแบบนี้ไปทุกขั้นตอนนะครับ ต้องใช้ระดับน้ำช่วงที่ผมรีดเสร็จนะครับรีดเสร็จคือขูดเสร็จผมก็จะใช้ระดับน้ำมาทาบอีกนะครับว่าเช็คว่ามันชัวร์ไหมนะครับ ทีนี้เจ้าตัวนี้ เราสามารถเคาะเข้าได้อีกนะครับ แล้วก็บีบเข้าอีก สมมติฝั่งนี้มันหนาเกินนะครับฝั่งนี้มันหนาเกินผมก็จะเคาะเข้าอีก เคาะเข้าไปก่อนนะฮะโดยที่ยังไม่ได้เอาระดับน้ำจับนะฮะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยฮะ การใส่เซี้ยมที่ว่าให้มันแน่นคือใกล้ๆเลยฮะ กดเข้าไปเพื่อให้เจ้าตัวปูนนะฮะมันล้นออกมาในรูนะฮะ แบบนี้นะครับเนี่ยกดเข้าไปแล้วให้ปูนมันล้นออกมาในรูนะฮะการใส่เซี้ยมที่ว่าถูกวิธีแล้วก็แข็งแรงนะครับไม่หลุดเวลาเราฉาบนะฮะ บางคนแค่เอาไปแปะไว้ผมก็เห็นว่ามันก็อยู่นะครับ <laughs> มันก็แล้วแต่ เทคนิคใครเทคนิคมันฮะอันนี้เราก็เล็งดูด้วยสายตามันก็โอเคนะครับ มันก็ได้ระดับเดียวกันกับทางด้านของเจ้าวงกบนะฮะ ทีนี้ก็เช็คระดับน้ำอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เราจะปาดเนี่ยฝั่งนี้ได้นะครับฝั่งนี้ได้ แนวเดียวกันกับวงกบของประตูเลยนะครับ มาทางด้านฝั่งนี้ เช็คจากข้างล่างขึ้นมาเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เห็นว่าผมโกหกนะฮะเนี่ยฮะ ระดับน้ำได้นะครับระดับน้ำได้นะครับ <laughs> อยู่ตรงนี้ <laughs> ระดับน้ำได้นะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าผมหลอกนะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวก็คดเข้านิดหนึ่ง โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะรีดแล้ว การรีดของผมก็คือบางช่างเขาจะแปะไว้อย่างนี้ให้มันแข็งตัวก่อนนะครับแต่ว่าผมก็จะปาดเลยนะครับปาด เก็บส่วนที่เรากดแล้วมันล้นนะครับ เก็บขึ้นมานะครับ เก็บแล้วเดี๋ยวเราก็รีดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เสร็จสับในขั้นตอนเดียวเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไล่เก็บที่มันล้นนะครับ เก็บที่มันล้นออกมา หลังจากนั้นนะครับ ก็ ผมจะใส่น้ำนะฮะให้มัน เละๆนิดนึง อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่ว่าหลังจากเจ้าปูนตัวนี้มันเซ็ตตัวประมาณสัก 10-15 นาทีนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะทำให้ดูเลย พอผมปาดทิ้งเสร็จแล้วนะครับปาดทิ้งเสร็จแล้วจะทิ้งไว้ประมาณ 10 หรือ 15 นาที ทีนี้พอมันเซ็ตตัวสักพักหนึ่ง ผสมให้มันเละกว่าเดิมนะครับแล้วผมก็จะมาเก็บด้านข้างฮะอันนี้ยังไม่เละเดี๋ยวใส่น้ำอีกหน่อยนึงก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะเก็บข้างนะครับเก็บข้างให้เต็มเลย นะครับโดยการเก็บอย่างนี้ แต่ช่วงเนี้ย มันยังไม่แข็งจะเห็นว่า เซี้ยมของเราเอ็นไปเอ็นมานะครับอันนี้ผมทำให้ดูนะครับ ว่าขั้นตอนสุดท้ายนี่ผมทำแบบนี้นะครับคือปาดให้เต็มเลยนะฮะ ขั้นตอนนี้ก็คือหลังจากที่ทำแล้วต้องเช็คระดับน้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก10หรือ15นาทีให้ปูนมันเซ็ตตัวนะฮะ ขั้นตอนนี้จะทำง่ายนะครับมันจะไม่โอนเอียงตามนะครับ เนี่ยฮะ ก็หลังจากที่ปาดแบบนี้เสร็จ ผมก็จะใช้ฟองน้ำนะครับพอมันแข็งใช้ฟองน้ำ ลูบ เก็บให้มัน เรียบๆนิดนึงเก็บพวกตะเข็บพวกตุ่มๆอะไรพวกนี้ฮะก่อนที่เราจะฉาบนะครับก็เท่านี้นะครับสำหรับเทคนิคการ ใส่เจ้าเซี้ยม สำเร็จรูป PVC นะครับ ขนาด1มิลนะฮะ ก็เดี๋ยวใครมีเทคนิคอะไรดีๆก็นำมาแชร์กันได้นะครับสำหรับผมก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับใครนำไปใช้หรือว่าใครจะ เสนออะไรก็ยินดีรับฟังนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ